Atomic.
สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ใครอยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งแบบลุยๆ รถ PPV ตัวท็อป 4 Wheel Drive โอ้โห บอกเลยเจ้าตัวนี้พันแกร่ง รับรองว่าขับมันขับสนุกและใช้งานได้หลากหลายนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2016 Ford Everest Diesel ตัวท็อป 3.2 Titanium Plus Auto 4 Wheel Drive ไมล์ 100,000 กิโลเมตร Ford Everest ครับ สุดยอดรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ทรง PPV นี่เรียกว่าแข็งแกร่งสมรรถนะยอดเยี่ยมโครงสร้างปลอดภัยตามแบบฉบับรถอเมริกัน วันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะเป็นออโต้ 4 Wheel ด้วย เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่อยากจะซื้อแบบคันเดียวจบเลย ใช้ท่องเที่ยวทั่วไปก็ได้ ใช้บุกป่าฝ่าดงในสไตล์ออฟโรดก็ได้ คันนี้เลย 2016 Ford Everest Diesel ตัวท็อป 3.2 Titanium Plus Auto 4 Wheel Drive ใหม่ 100,000 กิโลเมตร โมเดลผลิตปี 2016 แท้ รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย ค่าตัวไม่ธรรมดานะฮะ ออกห้างรถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้ 1,749,000 บาท โอ้โห สุดยอดเลย นี่คือตัวท็อปสุดเลยนะ Titanium Plus ได้ 4 Wheel ด้วยฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 100,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับ แต่ตามสไตล์รถใหญ่ รถวิ่งทางไกล รถท่องเที่ยว แล้วก็ยิ่งเป็นตัวออฟโรด เพราะฉะนั้นเรื่องริ้วรอยการเก็บสีนะเคลมประกันอะไรมันต้องมีกันบ้างนะฮะวันนี้ที่เห็นนี้คือเจ้าของเดิม ให้เรามาแบบนี้เลยเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านะเดี๋ยวมาดูสภาพผิวพรรณสีสันของเขาเลยนะครับ สวยขนาดไหนหรือมีอะไรต้องทำเพิ่มหรือเปล่ามาดูพร้อมกัน กระจังหน้าก็เป็นโครเมียม 1 2 3 ชั้นเท่ๆ โลโก้ฟอร์ดสวยใหญ่เด่นมาเลยนะครับ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ครับ โคมไฟยังสวยใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ในตัว มีเซ็นเซอร์ให้เยอะแยะรอบคันเต็มไปหมดนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งโอเค สวยใสดูดี มีตัวหัวฉีดน้ำไฟหน้าด้วย ไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์มีครบ ฝาโปร่งแน่นอนฮะผ่านการเก็บสีมาแล้วจากเจ้าของเดิมตามสไตล์รถ 4 wheel รถท่องเที่ยวมาเรื่องริ้วรอยมันต้องเคยเก็บสีบ้างอยู่แล้ว วันนี้มาด้วยสีแดงมุกนะครับ ออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายภาพรวมเนี่ยสวยใสใช้ได้ มีขนแมวบางๆนะ ตรงนี้แต่ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดไม่ต้องไปยุ่งอะไรครับ ปล่อยเลยฮะเพราะวันนี้เขาเก็บมาให้เราแล้ว สวยใสออกแดดเงางามใช้ได้ เคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์บางตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับส่วนกันชนนะฮะมีริ้วรอยบ้าง นะตรงนี้เดี๋ยวเก็บเป็นบริเวณ ตรงนี้ได้ส่วนที่เหลือขัดไปนะครับขัดไปบางจุดมีนิดหน่อยก็เก็บเฉพาะจุดบริเวณได้นะที่เหลือถ้าแผลไม่ใหญ่ขัดไปนะฮะขัดไปฝั่งนี้น่าจะขัดได้ฝั่งนี้ขัดไปให้หมดนะครับช่วงล่างด้านหน้ามุดลงไป ก็เดิมๆนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับมาต่อแถบขวาภาพรวมกันนะครับสีสันเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยนะครับเรื่องของการเก็บสีต้องเคยมีมาบ้างแน่นอนอยู่แล้วตามสไตล์รถท่องเที่ยวด้านหน้ามีขนแมวเบาๆ แต่ไม่ชัดไม่เด่นไม่น่าไปยุ่งปล่อยเลยดีกว่าเพราะวันนี้เขา ให้เรามาแบบนี้ผมว่าก็เนียนสวยใช้ได้ตลอดทั้งแถบนะครับดูแล้วไม่ต้องทำอะไรนะรอยสะเก็ดเบาๆก็ช่างมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะขัดอย่างเดียวแล้วกันแถบนี้ขัดไปขัดไปขัดไปให้หมดบันไดของเดิมโรงงานยังอยู่ในสภาพดีมือจับโครเมียมนะครับแต่รุ่นนี้จะยังไม่มี Smart Entry นะครับมีฟิล์มมีกันสาดมาให้จากเจ้าของเดิมเรียบร้อยกระจกข้างรุ่นนี้เป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยว ปีนกันหน่อยด้านบนมีตัวยึดแหลกหลังคามาให้ตามสไตล์รถท่องเที่ยวก็ยังสวยหลังคาโอเคนะ ล้างขึ้นมาก็ยังดูดีใช้ได้มีซันรูฟแบบ panoramic view ด้วยรุ่นนี้ได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยครับแม็กเดิมๆโรงงานลายเดิมสเปคเดิมโรงงานเป็นแม็กหน้าเงาร่องสีเทานะครับ โดยรวมก็ใช้ได้นะครับยังดูดีมีถลอกบ้างมีเบียดฟุตบาทกันบ้างตามสไตล์รถลุยๆมีกันบ้างแต่ 90% ยังดูดีส่วนยางเป็น Maxxis อันนี้เจ้าของเดิมให้มานะไม่ใช่ผมเปลี่ยนเจ้าของเดิมให้มาเป็น Maxxis เบอร์265 50 R20 เลยนะครับรุ่นนี้ปีใช้ได้นะยังไม่เก่ามาก 2022 ค่อนไปทางใหม่เลยแหละปี 22 ดอกยังเหลือเยอะครับ ดอกยังสวยใช้ได้ดอกลึกดอกเต็มยังค่อนข้างนิ่มได้อีกสัก2ปีหรือ3ปีก็ยังได้นะครับซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกันแม็กหลังก็โดยรวมก็ใช้ได้ถลอกมีกันบ้างตามสไตล์รถลุยๆนะฮะต้องมีบ้างแต่ไม่ต้องไปยุ่งอะไร 90% ยังสวยดูดีนะครับยาง Maxxis ปี 2022 ดอกยังเหลือเยอะมากนะครับดอกยังค่อนข้างเต็มได้อีก3ปีสบายๆนะครับซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังขวาเปิดมาแล้วนี่แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีนะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามและรุ่นนี้มีเอกลักษณ์คือต้องมีลูกศรชี้ออกด้านนอกแบบนี้ด้วยนะครับด้านบนขอบหลังคาเม็ดอาร์คอยู่ครบลูกศรชี้ออกด้านนอกคมๆเลยซอกในเดิมสนิทนะฮะแห้งๆไม่มีชนหนักไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงา ม ซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดตัวอักษร RH คมๆนะตัวอักษรคมๆน็อตไม่มีขยับสติ๊กเกอร์แผ่นเพลทเรียบร้อยสวยงามนะฮะไม่มีงันแงะแกะเกาผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง MNBAXX GA 90563 เสาหน้าขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามแห้งสนิทตลอดทั้งแถบเลยซอกในฝั่งขวาเดิมหมดแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลย เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับก็มาด้านหลังมีสปอยเลอร์มาให้ในตัวนะครับ กระจกเดิมของ ฟอร์ดพร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายซ้ายสวยนะครับฝาโปร่งหลังสีสันเจ้าของเดิมให้มาใช้ได้เรียบร้อยดูแล้วก็ไม่น่าต้องทำอะไรนะครับเป็นตัว 4 wheel นะฮะกันชนล่ะ โอเคกันชนสีสันใช้ได้นะครับเก็บสีมาให้เราเรียบร้อยขอบคุณมาก เซ็นเซอร์หลัง4จุดนะครับนะฮะฝั่งนี้โอเคใช้ได้อามุดกันหน่อยนะครับ ช่วงล่างใช้ได้นะครับล้อไหลยังอยู่ดีนะครับแชสซีสวยงามนะไม่มีน้ำท่วมฝาท้ายรุ่นนี้ได้ไฟฟ้านะครับ ได้ไฟฟ้าแล้ว ปั๊บเปิดขึ้นมานี่ สะดวกสบายตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทครับเม็ดอาร์คสวยๆเลยครับ ด้านบนก็เม็ดอาร์คสวยๆฝากระโปรงน็อตเดิมทุกตัวครับไม่มีถอดไม่มีขยับ ฝาโปรงหน้าน็อตเดิมทุกตัวครับไม่เคยขยับไม่เคยถอดเม็ดอาร์คสวยๆผิวพรรณแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงาม ฝาโปรงหลังเดิมๆเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะผิวพรรณแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับฝั่งซ้ายนะครับแถบนี้ก็ดูแล้วใช้ได้นะครับเจ้าของเดิมก็ให้เรามาแบบนี้เลย ฝั่งนี้มีขนแมวเบาๆ แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่เด่นไม่ชัดปล่อยผ่านได้นะครับ มีกันบ้างตามสไตล์รถท่องเที่ยวรถลุยๆแต่ดูโดยรวมแล้วก็ไม่ต้องยุ่งอะไรมีลักยิ้มเบาๆตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวดูดให้นะเดี๋ยวเรียกช่างมาดูดให้ที่เหลือขนแมวบางๆช่างมันขัดให้อย่างเดียวนะปล่อยเลยขนแมวบางๆปล่อยเลยอ่ะแถบนี้ภาพรวมโอเคใช้ได้นะครับมือจับโครเมียมกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวฟิล์มกันศาสตร์เจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากดิสเบรก4ล้อหน้าหลังแม็กหลังก็โอเคพอๆกันหมดเลยรอยมีบ้างเบาๆนะฮะ ส่วนยางปี 2022 Maxxis ดอกยางค่อนข้างเต็มค่อนข้างลึกใช้ได้ซุ้มล้อสวยๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหน้าซ้ายนะครับก็ใช้ได้ล้อหน้าซ้ายรอยจะน้อยที่สุดนะครับ โดยรวมถือว่าสวยมากยาง Maxxis ปี 22 ดอกยังเหลือเยอะนะครับยังค่อนข้างลึกใช้กันได้อีกหลายปีซุ้มล้อสวยๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมโครงสร้างกันต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ เสากลางซ้ายขอบยางเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในน็อตเดิม LH คมๆสติกเกอร์เนียนๆน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับเลย เสาหน้าซ้ายขอบยางเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับผม ภาษีเจ้าของเดิมต่อให้เราแล้วนะฮะเดี๋ยวรอเขาส่งมาขอบคุณมากๆเพราะฉะนั้นจะหมดปีหน้านู่นเลยใช้กันยาวๆนะครับกระจกเดิมของ Ford และรุ่นนี้มีเลขตัวถังให้เราดูด้านหน้าด้วยนะครับแปะอยู่ตรงนี้เลย MNBAXX GA 90563 นะครับดูห้องเครื่องกันมีโช้คฝาหน้าด้วยนี่เยี่ยมไปเลยสะดวกสบายนะครับมาด้วยขุมพลังของตัวท็อปเลยนะรุ่นนี้จะมีเครื่อง 2.2 ลิตรกับ 3.2 ลิตรถ้าเป็นตัว 4 ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องตัวนี้เลยตัวใหญ่ 3.2 ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ 200 แรงม้าเกียร์ออโต้ 6 สปีดอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยก็ประมาณ 11.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเน้นเรื่องความแรงพละกำลังเพราะว่าเขาเป็นสายลุยนะครับไมล์แท้แสนโลพอดีซอกในเดิมหมดครับน็อตเดิมไม่มีขยับแก้มขวาน็อตเดิมสนิทไม่มีถอดไม่มีขยับแห้งๆเลยนะซับในแห้งสนิทเดิมหมดไม่มีเคาะไม่มีพ่น เบ้าโช้คแห้งสนิทนะครับ คานเดิมนะฮะไฟหน้าเดิมของ Ford นะครับคานหน้ามีพลาสติกบังดูสติกเกอร์เอาเลยว่าเรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเก่าสติกเกอร์เนียนอยู่ครบทุกแผ่นคานซ้ายก็เดิมหมดนะฮะผิวพรรณแห้งๆเดิมๆแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ไฟหน้าเดิมของ Ford แบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้แก้มซ้ายน็อตเดิมทุกตัวครับ ไม่มีขยับเลยมีเบรก ABS ด้วยซอกในเดิมหมดนะฮะฝาโปร่งเดี๋ยวดูให้มีถอดเก็บสีนะฝาโปร่งเคยถอดมาเก็บสีแต่ด้านใต้แห้งครับด้านใต้ไม่ได้ยุ่งอะไรด้านใต้เดิมหมดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามรูกลมคมกริบฝาแท้สลักโลโก้ฟอร์ดเม็ดอาร์คสวยๆรูกลมรูคมผิวพรรณด้านใต้แห้งหมดนะครับสติกเกอร์อยู่ครบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฝามีถอดมาเก็บสีบ้างนะครับก็ธรรมดาของรถสไตล์ลุยๆแต่ที่เหลือเดิมหมดเลยเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน ไมล์แสนโลไมล์แท้ฮะเครื่องยังแน่นมากๆเลยเดี๋ยวไปดูด้านในกันก็เป็นเบาะหนังแท้สีครีมล้วนครับได้เบาะไฟฟ้าด้วยนี่เราฟอกขึ้นมาให้อย่างเดียวนะฮะมีถลอกเบาๆ1ชิ้นแต่พ่นได้ก็ตามสไตล์รถใหญ่นะครับปีนขึ้นปีนลงต้องถูกับขอบกางเกงกันบ้างก็เลยมีถลอกเบาๆแต่พ่นดีกว่าเนาะจะได้เนื้อเดิมโรงงานไป แผง สวยแผงประตูไม่ต้องยุ่งอะไรสวยมากหนังสีครีมพลาสติกสีครีมผสมพลาสติกสีเทาสวยๆเลย ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ยังสวยมากนะครับด้านหลังฟิล์ม สวยไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่สวยอ่ะแผงประตูสวยเนียนกริบกริบมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยมีแอร์หลังด้วยนะนี่ปรับความแรงปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะปรับทิศทางอะไรได้นะฮะแล้วก็มีปลั๊ก power outlet 220 โวลต์มาให้แล้วก็ปลั๊ก 12 โวลต์มาให้นะครับสะดวกสบายมากๆด้านหลังนะครับสวยมาก เป็นเบาะหนังแท้สีครีมนะครับสวยมากเลยซึ่งปกติสีครีมต้องบอกว่าดูแลยากนะครับแต่คันนี้ถือว่าดูแลสภาพเบาะได้ดีมากนะครับตรงกลางเป็นที่เท้าแขนนะครับหัวหมอน3ตำแหน่งแล้วก็ตัวเบาะมี รูติดตั้งคาร์ซีท เบาะรุ่นนี้ก็จะเดินหน้าถอยหลังได้นะครับแล้วก็แต่รุ่นนี้จะขัดใจผมอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถที่จะพับแล้วก็เด้งได้เหมือนค่ายอื่นนะมันได้แค่เดินหน้าการพับราบลงไปอย่างนี้นะเดินหน้าก็อย่างนี้เดี๋ยวเดินหน้าอย่างนี้แค่นี้แต่ว่าต้องปีนเอา นะถ้าเป็นค่ายอื่นมันจะมีอีก step คือเด้งขึ้นมาได้แต่นี้ต้องปีนนิดหน่อยตัวเบาะด้านหลังก็ใช้ได้นะสภาพหนังอะไรก็ยังดูดีมีร่องวางแก้วน้ำให้เสร็จสรรพมีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งเลยแผงพลาสติกด้านหลังสวยนะครับเป็นสีครีมใช้ได้ริ้วรอยดูแล้วก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับถือว่าค่อนข้างยังดูดีมากซ้ายมีปลั๊ก power outlet มาให้อีกหนึ่งแล้วก็พลาสติกดูดีนะ ปกติรถโฟร์นี่ถ้าจะมีรอยกันเยอะผมก็ไม่แปลกใจแต่คันนี้รอยก็ถือว่าน้อยมากนะครับมีไฟด้วยแล้วก็ ตัวพื้นที่ด้านหลังจะเห็นว่ากว้างมากนะครับ นั่งกันได้7คนก็ยังกว้างแล้วก็ตัวพรมก็ยังสวยเนาะด้านล่างอ๋อแม่แรงอยู่นี่อุปกรณ์หรือว่าเอามาวางพวกรองเท้าอะไรก็ได้นะครับ และที่ผมชอบมากเลยคือ เบาะไฟฟ้าด้านหลังซะด้วยนี่นะครับนี่สุดยอดเลย มาแล้วก็กดลงมาเลยเพราะฉะนั้นถ้านั่งกัน5คนนี่เราเอามาขนกระป๋องกระเป๋ากันได้เต็มที่เลยนะฮะแล้วแผงพลาสติกสวยมากซ้ายขวายังค่อนข้างดูดีมีไฟส่องสว่างด้านหลังด้วยนะเยี่ยมไปเลยเรามาลองขับกันเลยนะฮะเหมือนเดิมตัวนี้ผมถอยเบาะคนขับสุดเลยเพื่อจะดูความกว้างของห้องโดยสารด้านหลังมีมือจับกับบันไดขึ้นลงง่ายนะครับ ขึ้นมาแล้วโอเคเหลือเลยนะครับไม่ติดเข่าขยับแข้งขยับขาสะดวกสบายมากแถมเบาะก็แยก 60 40 นะปรับเอนได้ด้วยนะฮะ ก็ลงได้เยอะนะครับ นั่งทางไกลก็นอนได้เลยปรับหัวหมอนได้ด้วยนะครับแล้วก็ ปรับเดินหน้าถอยหลังได้อีกนิดหน่อยนะครับเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยแล้วก็แยกซ้ายขวา 60 40 เบาะสภาพดีนะครับฝั่งนี้ก็สวยมากฟอกขึ้นมาแล้วยังดูดีมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถสายท่องเที่ยวที่นั่งค่อนข้างสบายนะครับห้องโดยสารกว้างแล้วก็มีแอร์เพดานมีไฟส่องสว่างครบแผงประตูสวยเลย นะครับเนียนๆเลยฟิล์มก็ยังสวยมาก แผงประตูหน้าซ้ายก็สวยครับโอ้เรียกว่า interior ด้านในนี่ค่อนข้างสวยมากฟิล์มก็สวยนะได้เบาะไฟฟ้าคู่เลยนี่แล้วตัวเบาะนี่ของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับฝั่งซ้ายนี่ก็สวยมากนะครับฟอกขึ้นมาแล้วดูดีมากๆน่าจะขับคนเดียวเป็นหลักนะครับโอ้เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าครับไปรุ่นนี้ดีมีมือจับช่วยขึ้นลงนะเพราะฉะนั้นขึ้นลงง่ายสะดวกสบายแน่นอน กุญแจเป็นแบบเดิมๆก่อน เพราะว่าเอเวอเรสต์โฉมแรกปี 15 16 17 จะยังไม่มีปุ่มสตาร์ทนะครับ ท็อปแค่ไหนก็ต้องเสียบบิดแบบนี้ กุญแจสำรองมีให้ครบ สตาร์ทขึ้นมาแล้วครับ ไมล์ 104,000 โลเท่านั้นเองสำหรับรถไซส์นี้ถือว่าไมล์ระดับนี้ถือว่าน้อยมากนะครับ เปิดแอร์ก่อนร้อน เป็นแอร์ดิจิตอลปรับความแรงได้ 7 ระดับ เดี๋ยวลืมปิดฝาท้ายก่อนนะ ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะปิดก่อน แอร์กันต่อ แอร์ปรับความแรงได้ 7 ระดับ มีแอร์ auto ด้วยนะครับ อุณหภูมิแยกซ้ายขวาด้วยนะ แต่เวลาเรามอนิเตอร์เรื่องแอร์ต้องดูด้านบนนะครับ ต้องดูนี่กด climate อย่างนี้ นี่ดูด้านบนก็คือปรับทิศทางเนาะ แล้วก็ปรับความแรงตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะบิดด้านล่างก็ได้นะฮะ ปรับความแรงแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเนาะ นี่นะฮะ เป็นดิจิตอลแบบเต็มระบบเลยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวนี่ปรับด้านล่างก็ได้นะฮะ นี่นะครับ มีแอร์ auto เรียบร้อยเลย โอเค แอร์เย็นสบายหายห่วงครับผม คอนโซลด้านหน้า รุ่นนี้ก็จะเป็นหนังสีช็อกโกแลตนุ่มๆ สวยมากนะครับ เนียนๆเลย มาพร้อมถุงลมนิรภัยด้านหน้า 2 ใบที่เบาะอีก 2 เป็น 4 ที่เสากลางอีก 2 เป็น 6 ด้านหลังไม่เห็นแล้วสงสัยจะ 6 ใบนะครับ เท่าที่ผมเห็นประมาณ 6 ใบ หน้าจอเดิมจากโรงงานครับ เป็นระบบสัมผัสนะฮะ ควบคุมได้เพียงปลายนิ้วสะดวกสบาย แอร์หรือว่าเกี่ยวกับตัวรถต่างๆเนาะระบบความบันเทิงนะฮะ FM AM
หลังจากศาลอาญา
USB
ฟ้อง
Bluetooth อะไรมีให้ครบเลย
มาตรา 112 นั้น
นะฮะเนี่ยแอดนี้ไว้โอเค
ทนายความของนายทักษิณได้ยื่นหลักทรัพย์เป็น
มีบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับอ่ะกล้องหลังมีให้ในตัวตามสเปคโรงงาน มีกล้องไม่พอมีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าทั้งหลังมาให้ด้วยนะ พร้อมเส้นนำสายตาแบบนี้ นี่สุดยอดไปเลยนะฮะอ่ะด้านล่างกันต่อนะฮะใส่ CD ได้นะครับ แล้วก็มีด้านในมีพอร์ตเยอะเลย USB 2 SD card slot 1 AUX 1 ด้านบน power outlet 12 โวลต์มีทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็โหมดการขับขี่เยอะแยะมากมาย คอนโซลเกียร์ คันเกียร์ หัวเกียร์สวยมาก ปกติรถ 4 wheel เนี่ยผมไม่ค่อยคาดหวังเรื่องความเนียบของภายใน แต่คันนี้ต้องบอกว่าภายในนี่เขาดูดีไม่แพ้พวกขับ 2 ล้อเลยนะครับ สวยมาก เกียร์ก็มี manual mode ด้วยเป็นออโต้6 speed นะครับ เบรกมือก็ตามมาตรฐานรถใหญ่ ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะ ด้านในโล่งๆ ไม่มีรูอะไรแล้ว มี Cruise Control ด้วย เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนะครับ แล้วก็ Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ โลโก้พวงมาลัยสวยมาก วัสดุต่างๆของพวงมาลัยสวยดูดีเลยอะหนังหนังอะไรนี่สวยมาก แต่ที่ขัดใจจริง ๆ นะ ทั้ง เอเวอเรสต์ทั้ง ฟอร์ดคือไอ้รุ่นนี้ปรับพวงมาลัยได้แค่ขึ้นกับลง ลงขึ้นลงขึ้นจบแล้ว ได้2ทิศทางนะกระจกไฟฟ้า4บานนี่รู้สึกออโต้หมด อันนี้ดีออโต้ครบ4บานอันนี้ดีมาก เซ็นทรัลล็อกมีให้นะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า นะปรับองศาไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้ามี blind spot sensor ด้วยนะแล้วก็ไฟหน้าปรับ จาก มีไฟตัดหมอกหน้าหลังนะฮะมีไฟหน้าแบบออโต้ด้วยนะครับเยี่ยมไปเลย กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติ มาพร้อมเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้ามีช่องเก็บแว่นให้ มีไฟส่องสว่างเยอะแยะมากมายนะครับ ไฟมีด้านหน้าคู่หนึ่งแล้วก็ด้านหลังอีก1ดวงแล้วก็มีด้านข้างอีก2เป็นโอ้โห1 2 3 4 6ดวงเลยเหรอ5ดวงแล้วก็ด้านบนนะครับ โอ้โหอันนี้สไตล์ผู้ชายขับเลยครับพลาสติกยังไม่แกะเลยพี่น้องมีกระจกแต่งหน้าให้นะฮะซ้ายขวาอ้าวนี่ชายโสดนี่ <laughs> ฝั่งซ้ายฝั่งขวาพลาสติกยังไม่แกะเลยครับพี่น้องนะเดี๋ยวไปแกะกันเองละกันเพดานสวยมากครับเป็นผ้าสีเทาดำสวยเลยนะครับและมาถึงไฮไลท์ครับของตัวท็อป Panoramic Sunroof นี่เปิดมาแล้วแบบนี้เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวนะครับ เข้าป่าไปอุทยานหรือไปเที่ยวทะเลเปิดรับอากาศบริสุทธิ์กันได้นะฮะ นี่สะดวกสบายหรือกลางค่ำกลางคืนเปิดดูดาวโอ้โห สุดโรแมนติกเพราะฉะนั้นตัวท็อปเท่านั้นที่จะได้ซันรูฟแบบนี้นะครับสุดยอดเลยนะฮะอ่ะด้านล่างกันบ้างเจ้าของเดิมทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวดูเก๊ะก่อน เก๊ะซ้ายเปิดมาแล้วมีคู่มือให้นะครับปึ๊บ นี่นะฮะ นี่สีแดงตัวตอนเปิดตัวรุ่นนี้ใช้สีนี้โปรโมทด้วยนะครับสีแดง Mica Red นะครับสำเนารถมาคู่มือมีครบเลยนี่แฟ้มเฟิร์มมีครบเลยนะฮะ คู่มือมีทั้งแบบ ต่างกันในไหมเนี่ยอ๋ออังกฤษ เวอร์ชันอังกฤษเวอร์ชันไทยมีครบเลยนะ เดี๋ยวนี้ฟอร์ดออนไลน์แล้วนะไอ้สมุดน้ำเงินนี่เจ้าของเดิมไม่ได้ให้มานะบอกหาไม่เจอ ทวงและไม่มีนะแต่รับประกันว่าไม่แท้แน่นอนเพราะเรามีเช็คประวัติกระสุนให้เรียบร้อยนะครับ สำเนารถกันหน่อยโอ้คันนี้ซื้อเงินสดด้วยนะครับ มือแรกมือเดียวผู้ชายขับ โมเดลผลิตปี 2016 แท้ป้ายกรุงเทพเลยจดทะเบียนก็กลางปี 2016 นะครับ สีแดงเดิมโรงงานครับเลขตัวถัง MNBAXX ลงท้าย GA 90563 เครื่องยนต์ P5AT 2189735 ดีเซล 5 สูบ 3,200 ซีซี 200 แรงม้าโอ้โหบอกเลยสายบ้าพลังชอบแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าไป บอกเลยนี่คือตัวแรงเลยนะฮะ ตามสไตล์รถอเมริกันเครื่องใหญ่โอ้พุ่งหลังติดเบาะเลยพี่น้อง หน้าพุ่งทะยานออกไปแบบเหลือๆเลยเบรกจึ๊กช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มมากๆเลยนะครับเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับมีกล้องหลังให้ในตัวด้วยสะดวกสบายแล้วก็เซ็นเซอร์หน้าหลังมีครบ แล้วก็มี เส้นนำสายตาบนหน้าจอด้วยนะครับ พวงมาลัยโอเคนะครับ ไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป firm firm แน่นๆกระชับจับแล้วมั่นใจนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายไม่ได้รู้สึกว่าหนักเกินหรือว่าเบาเกินพอดีพอดีเลยนะครับวงเลี้ยวกันหน่อยสิ เรื่องความคล่องตัวการกลับรถในพื้นที่แคบๆแบบนี้ ไปแล้ววงเลี้ยวแคบใช้ได้ สบายๆครับกับรถแบบทีเดียวผ่านไม่ต้องโยกนี่เหลือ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 เลย เหลือเหลือเลยดูสิเหมือนรถเก๋งเลยไม่แตกต่างนะครับสบายๆ ต่อไปลองเกียร์ 4 กันดีกว่านะ ตอนนี้เราอยู่ขับ2ล้อนะครับ ล้อตั้งตรงนะเข้าเกียร์ N และมาที่โหมด อย่างแรกเลยก่อนจะไปดูนี่ก่อนอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หลังนะครับปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังอันนี้ไม่แน่ใจระบบควบคุมการทรงตัวมีระบบล็อกเฟืองท้ายด้วยแล้วก็ four low อันนี้เป็น four low เลยเนาะแล้วก็มีระบบการขับขี่ทั้งแบบพื้นธรรมดา ลุยหิมะลุยทะเลทรายหรือว่าทางลุกทางหินทางลูกรังแล้วก็ระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชันนะอันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเราเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า four low เลยดีกว่า กดแล้วปั๊บ นะก็จะตัดตัวระบบควบคุมการทรงตัวออกแล้วก็ใส่ CL มาแล้วนะฮะ CL ก็คือ 4 low ปั๊บ อันนี้คือ 4 low 4 low นี่จะขับเร็วไม่ได้ เขาไม่ให้ขับเร็ว แต่พละกำลังแรงบิดมหาศาล เหมาะสำหรับงานออฟโรดโหดๆ ติดลมติดโคลนติดหลุมติดบ่อหรืองานลากจูงนะเนี่ยดูขับได้ไม่เร็วนะแต่ถ้ากดไปแรงๆนี่โอ้โหปั่นกัน รอบแบบพลังมหาศาลมากอันนี้คือ 4นะครับ 4นี่ก็พอใส่แล้วก็จะวงเลี้ยวจะบานๆแน่นอนแล้วก็ขับ ไม่ได้เร็วนะแต่ว่าแรงบิดมาเต็มอันนี้คือ 4 low นะฮะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะ 4 high ให้ดู เข้าตัว N ล้อตั้งตรง การจะออกจาก 4 low ก็ ไม่ยาก ก็คือกดไปทีหนึ่งปั๊บไฟดับหายเรียบร้อยนะขอโทษพอดีผมไปกดซ้ำกดไปทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะหลุดแล้วตอนนี้เป็นขับ2ล้อแล้วนะฮะต่อไปถ้า 4 high ก็คือเขาจะไม่มี 4 high แบบรวมนะเขาจะแยกให้เลยคือว่าคุณจะเอาขับ2ล้อก็คืออันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมรูปสัญลักษณ์2ล้อแต่ถ้าจะเอา 4 เขาจะมีเลือก3อย่างเลยนะจะเอา 4 แบบลุยทางหินลุยทางทะเลทรายหรือลุยหิมะก็ได้เราขออนุญาตไปทางหินก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะตอนนี้ก็จะกลายเป็น 4 high นะครับ rock mode นะ rock mode นะแต่เขาฟ้องว่า Rock Mode เขาบอกให้ใช้ 4 low นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น normal mode ขับ 2 เพราะฉะนั้นอ่ะผมเข้าใจแล้วถ้าจะเอาทางหินคือต้อง 4 low เพราะฉะนั้นจะเหลือ 2 โหมดที่เป็น 4 high คือทางหิมะกับทางทะเลทรายนะครับตอนนี้เป็น 4 high แบบลุยหิมะกันก่อนนะครับอ่ะถอยให้ดู ปั๊บ นี่คือ 4 high แบบลุยหิมะ ก็ขับเร็วได้ครับขับเร็วได้แต่ว่าก็จะวงเลี้ยวบานๆพวงมาลัยเริ่มหนืดขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่เป็น 4 high นะครับ 4 high ปั๊บ ต่อไปเอาทรายบ้างลุยทรายลุยทะเลทรายก็จะมาในสไตล์แรลลี่นะครับเหมือนรถแรลลี่บิดไปแก๊กหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะขึ้นแล้ว sand mode นี่ลุยทรายแน่นอนขับเร็วได้อยู่แล้วนี่ฮะขับเหมือนรถขับ2เลยแต่ตอนนี้เราหมุน4ล้อพร้อมกันเลยนะฮะนี่คือ sand mode หรือลุยทรายนะครับอ่ะ ถ้ากลับโหมดปกติเช่นเดิมล้อตั้งตรงเข้าเกียร์ N และบิดมาที่2ล้อทั่วไปนะครับสำหรับถนนแห้ง normal mode นะครับตอนนี้กลับมาแล้ว2ล้อโอ้ผมว่า ปรับง่ายปรับเร็วนะครับปรับเร็วอ่ะบางค่ายนี่ต้องดึงคันโยกจุกจักจุกจักต้องรอถอยรอเข้าเฟืองอะไรแต่นี่ถือว่าเปลี่ยนได้เร็วมาก นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้ตัว Top Everest นะฮะ Titanium Plus รถได้ 4 ได้ไมล์แท้แสนเดียวได้รถบ้านมือแรกมือเดียวได้สีแดงเท่ๆแบบนี้อย่าช้าเดี๋ยวไปดูราคากันไป Ford Everest ครับตัวท็อปเลยดีเซล 3.2 Titanium Plus เป็นออโต้ 4 Wheel Drive ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลยใช้ท่องเที่ยวใช้ลุยป่าบุกป่าในสไตล์ออฟโรดได้นะหรือจะว่าจะขับเป็นรถครอบครัวทั่วไปก็ยังได้เต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะที่สุดยอดโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยตามสไตล์อเมริกันนะครับกับตัวนี้เลย 2016 Ford Everest 3.2 Titanium Plus Auto 4 Wheel Drive ใหม่ 100,000 กิโลเมตร เป็นโมเดลผลิตปี 2016 แท้เลย เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะครับ ตัวนี้ค่าตัวของเขา โอ้โห ไม่ธรรมดาฮะ รถใหม่ป้ายแดง 1,749,000 บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 100,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้หน้าร้าน Walk In เราตั้งขายเพียง 699,000 บาท โอ้โหถูกเกินครึ่ง ถูกเกินครึ่งนะ ยังไม่พอพิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับคนดูคลิปนี้เลย ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ลดพิเศษเลยเหลือเพียง 679,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิม โอ้โห คุ้มจริงๆนะ ขายเป็นล้านกว่าบาทครับ แน่สุดยอดมากๆ มี warranty ให้อีกด้วยฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 79 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ฟอร์ดเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย เอเวอเรสต์ตัวท็อป 3.2 ดีเซลออโต้ 4 Wheel โอ้โห บอกเลยใครเล็งรถครอบครัว อยากได้ความคุ้มค่าทั้งออปชั่น แล้วก็สมรรถนะดีๆ แล้วเผื่อไว้ลุยป่าไว้ท่องเที่ยวใน Star Off Road อย่าพลาดนะครับ คันนี้ add ไลน์เลย ด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com